สวัสดีค่ะแม่ตะวันทำเกษตรค่ะ วันนี้มาทำกับข้าวนะคะแกงหอยขม นี่ค่ะหอยขมใส่ใบชะพลู เดี๋ยวเรามาตำเครื่องแกงกัน เครื่องแกงก็มีกะปิ มีข่ามีตะไคร้มีหัวหอมมีพริกนะคะแล้วก็มีผิวมะกรูด ตะไคร้เราซอยไปแล้วเรามาตำกันค่ะ ตำให้ละเอียดเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็ใส่เกลือลงไปหน่อยหนึ่ง โขลกให้ละเอียดเลยนะคะเนี่ย มันใกล้ละเอียดละ โขลกให้ละเอียดเลย มีข่ามีตะไคร้มีหัวหอมมีกระเทียม พริก แล้วก็ผิวมะกรูดหน่อยแค่นี้ก็หอมแล้วแล้วก็ใส่เกลือไปหน่อยนะคะ เนี่ยละเอียดละ เราก็ใส่กะทิลงไปในกระทะนะคะวันนี้เราจะแกง หอยขมหรือหอยจุ๊บ เป็นกะทิที่ เราคั้นเอง ดังนั้นเวลามันร้อนเราต้องค่อยๆคนไปเพื่อให้มัน ไม่จับเป็นก้อน ให้มันมันแตก ค่อยๆคนไป นะเพื่อน ไฟอ่อนๆหน่อยนะคะเนี่ยเห็นไหมมันเดือดแล้วถ้าเราไม่คนมัน มันจะจับเป็นก้อนเพราะมันเป็นกะทิที่เราคั้นจากลูกมะพร้าว เราคั้นสดๆเลย นี่ค่ะพอเราคนกะทิได้ที่แล้วเนาะเราก็ใส่เครื่องพริกแกงไป แล้วแต่ใครจะกินเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ แต่แม่ตะวันจะกิน เผ็ดน้อยหน่อย แล้วก็ เอา หวาน เค็มมัน นำแต่รสเผ็ดนี่คือจะตามตามหลังเลยเพราะเราไม่กินเผ็ด เอาพอดีพอดี เห็นไหมเพื่อนๆที่เรา คั้นมาจากลูกมะพร้าวเนี่ยมันหยองเลย คนไปให้ พริกมันแตกอะค่ะ ให้พริกมันแตก ให้มันแตกมัน พริกมันก็จะเหลือง นี่ค่ะพอเครื่องแกงมัน เข้ากับกะทิแล้วนะคะเราก็ใส่หอยลงไปเลยค่ะ หอยขม หอยขมหรือหอยจุ๊บที่เขาเรียกกันเนาะ ใส่ไปเลยหอยนี่เราเอามาขัดนะคะหอยนี่เรามาขัด ขัดเนี่ยทำความสะอาดผิว ผิวมันให้สะอาดเลยนะคะ แล้วเราก็มาสับตูดเอาขี้มันออก เอาขี้หอยมันออก แล้วเราก็ ถูล้างอีก ให้มัน เปลือกมันใสสะอาดนะคะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำตาล นี่ค่ะ น้ำตาล ให้ชิมนะคะใครจะกินรสไหน ถ้าใครกินผงชูรสก็ใส่ผงชูรสใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่ แล้วแต่ บางคนเขาก็ไม่กินนะคะ อ่า นี่ใส่น้ำปลาหน่อยนึง น้ำปลา เพราะเราใส่เกลือไปแล้ว พอเราเติมเครื่องชิมรสแล้วนะคะได้ที่แล้วหอยสุกแล้วนะคะเราก็ใส่ใบชะพลูไปเลยที่เราซอยที่เราเก็บมาแล้วล้างให้สะอาดเราก็ใส่ไป วันนี้แกงหอยขมใส่ใบชะพลู เป็นสมุนไพรด้วยเนาะใบชะพลูเนี่ยค่ะ บำรุงเลือด ไล่ลม นี่ค่ะ ถ้าใครจะแกะเนื้อก็ได้นะคะแกะเอาแต่เนื้อมันต้มแล้วเราแกะเนื้อแล้วเราก็มาแกงก็ได้ เสร็จแล้วค่ะ แกงหอยขมใส่ใบชะพลู ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ